โอเคครับอันนี้ก็จะติดไฟฟ้าป้องกันรอบตัวอาคารนะครับอันนี้ติดไว้ที่ชั้นสองนะครับ ส่วนของชั้นล่างเป็นที่พักนะครับเราก็ย้ายไปติดชั้นสองนะครับแล้วก็ติดอ้อมหลังคาไปนะครับ นี่ก็เตรียมงานไปต่อนะครับอันนี้ก็ต่อลำโพงนะครับเราก็จะนั่งต่อกันข้างล่างนะครับ ต่อได้เยอะยังพี่ เสร็จไปตึกนึงแล้วยัง เป็นชุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชุดกี่ดอก
สามดอก
สามดอกอ๋อเดี๋ยวเราไปเข้าอีกทีนึง เอ้ยไม่ใช่แล้วเออ ไม่ต้องดีดก็ได้ ไม่ต้องดีดแล้ว วัดเจาะ เออ วัดจากไอ้ขอบหลังคาแก ผ่านหลังท่อได้ปะ ผ่านหลังท่อได้ไหม มันชิดเลยใช่ไหม ฮะ มันชิดเลยใช่ไหม งัดได้ป่ะ งัดทองมาหน่อย เดี๋ยวท่อไหม้อีก เนย ให้ใครตัดสายยางมาแค่นี้ สายแรงดันสูงอะเอามาสวมใส่สลิงตรงนี้ตรงท่อ เดี๋ยวสายแรงดัน สวมเข้าไป อืมเอาไกลตัดสายแรงดัน เฮ้ย เอาไกลตัดสายสี่ห้าเซนแล้วก็สวมจอกัน ตอนน้อยสลิง อันนี้เราก็จะติดลูกเต๋านะครับแล้วก็เป็นเครื่อง ปล่อยกระแสไฟนะครับ ต่อบวกลบนะครับขึ้นไปนะครับ ก็ ไฟแรงนะครับพอสมควรนะ เดี๋ยว คือ ข้อควรระวังนะครับข้อควรระวังของเรื่องนี้นะครับตอนที่เราลากสายนะครับจากประสบการณ์แล้วนะครับถ้าเราผ่านท่อไปนะครับ เวลาที่มี ศัตรูนะครับไฟช็อตนะครับไฟจะแลบทั้งเส้นนะครับไฟจะ ออกมาตามสลิงนะครับแล้วจะทำให้ท่อนะครับ ร้อนนะครับหรืออาจจะไหม้ได้นะครับในบางครั้งถ้ามีศัตรูเยอะนะครับ ช็อตบ่อยอย่างเงี้ยนะครับ นี่เขาควรระวังเลยนะครับ แล้วจะทำยังไงนะครับเราก็แค่หาท่อนะครับเล็กๆที่เป็นรูเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ไหนมองไม่เห็นเลย นี่ แล้วเอาลวดสลิงนะครับใส่เข้าไปนะครับระหว่างท่อ น้ำทิ้งเรานะครับให้ผ่านเข้าไปนะครับถ้าลำพังมีแต่ผนังนะครับมันก็จะไม่เกิด ไฟฟ้าช็อตนะครับนอกจากมีศัตรูเข้าไปชน สายลวดนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเรา ผมใช้เป็นไอ้ท่อแรงดันสูงนะครับ ท่อ พี อี นะครับอันนี้เดี๋ยวเราตัดยาวสักสิบเซนนะครับ สิบถึงสิบสองเซนนะครับใส่ระหว่างท่อ พี วี ซี นะครับ ปั๊บเนี่ยเราสลิงเลย อันนี้ข้างบนก็เรียบร้อยนะครับเหลือไล่เก็บงานเก็บรายละเอียดเหลือไฟช็อตรอบนอกนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ไล่ test เปิดระบบเต็มรูปแบบนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะเจาะพุกนะครับ เจาะพุกรอบตึกนะครับ ติด ตัว ลูกเต๋านะครับ กันสายไฟฟ้านะครับ มา ชิดกันเกินไปนะครับ จะมีกระแสไฟ ออกมานะครับ เนี่ย เลยติดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะร้อยสลิงให้ดูนะครับตอนนี้เดี๋ยวให้คนแมวสลิง อันนี้ก็ทีมทำระบบนะครับของผมนะครับ สิบคนนะครับ เก้าคนนะครับไม่ใช่สิบ เก้าคนนะครับ ก็อยู่ประดังอีก เอ่อสองวันนะครับวันเสาร์จะเดินทางไปชุมพรนะครับไป เอ่อทำงานต่อเติมนะครับ แล้วก็จะไป สกลนคร ร้อยเอ็ดสกลนครแล้วก็บ้านฉางนะครับลำดับต่อไปนะครับ ทีมตัดในเป้ เฮ้ย น้อย น้อยครีมตัดในเป้ อะดอมกระเป๋าอยู่ไหน เนี่ยครับเดี๋ยวเราก็จะติด ลูกเต๋าไว้ลักษณะนี้นะครับจะเห็นไหม นี่นะ นี่นะครับ ก็ ผมจะใช้เป็นลวดสลิงนะครับมีลวดสลิงก็มีหลายประเภทนะครับมีสลิง เหล็กนะครับ ลวดเหล็ก นะครับ ลวดเหล็กไอตัวนี้นะครับไอตัวนี้ลวดสเตนเลสนะครับ เป็นเหล็กก็ จะขึ้นสนิมนะครับแต่จะไม่ขาดง่ายๆนะครับนอกจากเราขันตึงหรือตามมุมตึกนะครับต้องระวังนะครับถ้ามุมตึก หาเป็นสายไฟไอ้ ที เอช ดับเบิลยู หรือสายเดี่ยวนะครับมาทำ น่าจะง่ายกว่าแต่ถ้าเป็นสลิงไอ้ตัวนี้แพงหน่อยนะครับม้วนละสองสามพันบาทนะครับถ้าเป็นสลิงก็ประมาณเจ็ดร้อยสลิงเหล็กนะครับสเตนเลสก็ประมาณสามพันนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ บริเวณท่อนะครับท่อ พี วี ซี เดี๋ยวเราจะสวม ไว้อย่างนี้นะครับนี่ เราสวมให้หน่อย ถ้าเป็นไอ้สลิงมันก็ยากหน่อยครับเวลาตัดอุปกรณ์เราต้องดีนะครับ ตัดสลิงเนี่ย เนี่ยถ้าเป็นครีมธรรมดาเราก็ตัดไม่ได้นะครับ นี่ ถ้าเป็นครีมดีๆเราก็ตัด ปั๊บนี่ จริงๆมันเหมือนง่ายนะครับเป็นที่ครีมนะ เราติดไว้อย่างนี้นะครับนี่ เอ่อตรงท่อ พี วี ซี อยู่จุดนี้นะครับท่อ พี วี ซี เราก็วิ่งไว้หลังท่อนะครับไฟก็จะไม่ช็อตท่อนะครับตรงนี้ต้องระวังนะครับ จะได้ไม่ต้องไปทำให้มันเสียเวลานะครับต้องซ่อมอีก นี่เราติดต่ำว่ารูนะครับรูอ่าเข้านะครับจิ้งจกตุ๊กแกสามารถเข้าไปในรูนี้ได้นะครับแต่ด้านในก็เข้าไม่ได้นะครับผมติดมุ้งลวดอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังนี้ใหญ่โตมากนะครับต่อเติมออกไปด้านนอกอีกหลังนะครับ ตรงนี้กว่าจะจบก็ประมาณห้าล้านปลายๆนะครับเกือบหกล้านครับห้าล้านปลายๆได้ ก็เดี๋ยวพาเดินดูด้านในครับ เที่ยงยังพี่ อันนี้ก็จะเป็น ภายในห้องควบคุมนะครับเราเข้ามานะครับห้องควบคุมก็จะอยู่ขวามือนะครับด้านซ้ายจะเป็นชุดระบบน้ำนะครับ พ่นหมอกแรงดันสูงแล้วก็ปั๊มน้ำสูบขึ้นไปใช้ภายในตึกนะครับมีแท้งน้ำเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเดิน เมนไฟนะครับเข้ามาจุดนี้นะครับแล้วเราก็จ่ายไฟจ่ายเข้าตู้จ่ายเครื่องเสียงจ่ายเข้าบ้านนกทั้งหมดนะครับ มีกล้องวงจรปิดมีพร้อมนะครับพัดลมพัดลมเรียบร้อยนะครับ นี่เราเปิดเสียงแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้นะครับตู้ควบคุมก็จะเป็นระบบออนไลน์นะครับอันนี้ยังขาด สวิตช์ ออนไลน์อีกหนึ่งตัวนะครับ อืม นี่ก็เหมือนเดิมนะครับเราแยกชัดเจนนะครับเสียงนอกเสียงนำนะครับ เสียงนำทางนะครับหรือจะเป็นป้ายแล้วก็ติดให้ชัดเจนนะครับ อืม อืม อันนี้วาล์วปั๊มแรงดันสูงนะครับปั๊มแรงดันสูงจ่ายน้ำมานะครับถังน้ำไม่ผ่านไม่ผ่านปั๊มน้ำนะครับวิ่งเข้าปั๊มแรงดันสูงนะครับสูบแล้วก็พ่นออกไปนะครับไประหว่างชั้นนะครับชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะครับสามชั้นนะครับจุดนี้ ต่อให้ดูนะครับ เสร็จแล้วนะ
ครับเสร็จแล้ว
นี้เป็นบันไดอยู่นอกตัวบ้านนกนะครับบ้านนกใช้แบบลิฟต์นะครับ อันนี้เราก็จะ ทำช่อง กันแมลงนะครับติดเป็นมุ้งลวดนะครับที่เห็นนี้อันนี้มุ้งลวดนะครับ ที่ที่ผมชี้เมื่อกี้นะครับถึงศัตรูจะเข้ามาได้นะครับก็ติดมุ้งลวดตัวนี้นะครับ นี่ นี่ก็ล้างพื้นนะครับนี่จะเป็นช่องลิฟต์นะครับช่องลิฟต์ นู่นอะ ถึงนู่นนะครับ นี่ช่องลิฟต์ชั้นหนึ่งนะครับชั้นสองนะครับชั้นสามนะครับเป็นช่องลิฟต์หอนกนะครับ คราวนี้เราก็น้ำที่ขึ้นมาจากปั๊มนะครับขึ้นมากระจายไปชั้นหนึ่งนะครับ กระจายไปชั้นสองนะครับ แล้วก็กระจายไปชั้นสามส่วน ท่อน้ำอันนี้เราเดินมาต่อก๊อกนะครับก๊อกน้ำไปใช้ ใช้เพื่อล้างพื้นอย่างนี้ครับเราก็จะล้างพื้นประมาณนี้นะครับ เฮ้ยปิดเสียงให้หน่อยดิ ไปปิดเสียงให้หน่อย อันนี้ก็ล้างพื้นนะครับ ท่อน้ำทิ้งนะครับรูดลงหมดนะครับ ก็จะมีพัดลมดูดอากาศอยู่หลังตึกนะครับ สองตัวนะครับ นี่ด้านหน้านกเข้าแล้วครับเวียนซ้าย มามีลำโพงนำนะครับ มีปลั๊ก power นะครับไว้เสียบใช้งานนะครับนี่ นะครับ เราเสียบปลั๊ก power เพื่อใช้งานมาที่ตัวอย่างเช่นล้างพื้นอย่างนี้นะครับนี่นี่นี่เฮ้ยน้ำด้วย ทำแบง ใส่ได้เลยใส่แล้วมัดเลย อันนี้ก็จะเป็นที่เห็นเนี่ยบ้านปลั๊ก power สามารถทำเป็นฮีเตอร์หรือว่าเครื่องปั่นหมอกก็ได้นะครับไอชุดนี้จะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับสามารถยืดและขยาย ต่อสายแลนไว้เรียบร้อยนะครับ นี่เสียงน้ำเราก็จะติดประมาณนี้นะครับตัวที่หนึ่งหันไปหาตัวนี้นะครับตัว หันไปหาตรงทางลงนะทางลงก็จะเรียกลงมา ไล่ปิดรูนะครับเก็บงาน นี้จะเป็นไม้สยาหินนะครับเป็นไม้สยาหิน เอ่อเป็นไม้มุมนะครับเป็นไม้สยาหินแล้วก็เป็นไม้มุมโดยเฉพาะนะครับไม่ได้ตัดตัวนี้นะครับ นี่ เรียบร้อยดีนะครับ สวยงามครับ เป็นมุมสำเร็จรูปแบบนี้มันก็จะแพงกว่าที่เราซื้อไม้มาตัดอยู่ ก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเราตัดเองก็ประมาณสิบสองบาท ซื้อมุมมาก็ประมาณยี่สิบสี่บาทอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับผมยิงแบบสองวิธีนะครับ คือแบบที่หนึ่งนะครับ ยิงสองล็อกกับแบบที่สองยิงสามล็อกนะครับทำไมยิงแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวอาคารนะครับของเรามันไม่เกินสี่เมตรนะครับ ไม่เกินสี่เมตร แต่เราซื้อไม้ห้าเมตรมานะครับห้าเมตรกว่าๆสี่เมตรกว่าๆมาเนี่ยเศษมันเหลือเยอะ ผมก็ต้องจับยิงเป็น สามล็อกนะครับหารสามนะครับ นี่เพื่อจะเอาเศษมันใช้นะครับ จะได้เหลือไม่เยอะ นี่นะครับ หัวเซนเซอร์ก็อยู่จุดชั้นหนึ่งนะครับ ความชื้นเจ็ดสิบหกนะครับ อุณหภูมิอยู่ยี่สิบแปดนะครับ ตรงนี้นี่ ก็มีหลอดไฟนะครับ เสียงนำมีหลอดไฟก็หลอดไฟก็ไปปิดด้านล่างนะครับ ชั้นหนึ่งนะครับ มีจุดเดียว อันนี้ก็จะเป็นลำโพงเสียงนำนะครับ เอช พี ห้าพัน นะครับ